วันนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่องโภชนาการสำหรับวัยรุ่น ความหมายของวัยรุ่น วัยรุ่นหมายถึงผู้ที่มีอายุ 12-20 ปี เป็นระยะที่ร่างกายมีการเจริญเติบโตอย่างเต็มที่และรวดเร็ว รวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงทั้งขนาดโครงสร้าง ดังนั้นการส่งเสริมให้เด็กวัยรุ่นได้รับอาหารที่ถูกหลักโภชนาการเหมาะสมกับความต้องการและมีประมาณพอเพียง เพื่อใช้สำหรับการเจริญเติบโตและเป็นพลังงานเพื่อการประกอบกิจกรรมในแต่ละวัน ความสำคัญของอาหารกับวัยรุ่น 1. เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตของร่างกายและพัฒนาระบบต่างๆของร่างกาย รวมถึงสร้างพลังงานสำหรับการใช้ประกอบกิจการต่างๆในแต่ละวัน 2. เพื่อให้ได้รับอาหารที่เหมาะสมกับความต้องการของช่วงวัย หลักการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ 1. กินอาหารเช้าเป็นพฤติกรรมพื้นฐานที่ส่งผลต่อจิตใจและพลังชีวิตไปตลอดทั้งวัน และช่วยระงับคอเลสเตอรอลในเลือด ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ ช่วยเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น ทำให้อาหารมื้ออื่นๆได้น้อยลง 2. กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลายและหมั่นดูแลน้ำหนักตัวเอง เพื่อให้ได้สารอาหารที่ร่างกายต้องการอย่างครบถ้วน และมีน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่อ้วนหรือผอมเกินไป 3 นะครับ กินพืชผักให้มากและกินผักผลไม้เป็นประจำ จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคและต้านมะเร็งได้ ประเภทของอาหารเพื่อสุขภาพ 1. อาหารธรรมชาติ อาหารธรรมชาติคืออาหารที่ได้จากธรรมชาติ ไม่มีสารพิษ หรือและสิ่งแปลกปลอมเจือปน ไม่ผ่านกระบวนการปรุงอันซับซ้อน หลักการคือการกินอาหารธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่น และมีอยู่ตามฤดูกาล ซึ่งเชื่อว่าผลดีต่อสุขภาพและจะช่วยรักษาโรคต่างๆได้ 2. อาหารออร์แกนิก อาหารออร์แกนิกคือผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากพื้นฐานที่แท้จริงของธรรมชาติ โดยผลิตจากวัตถุดิบออร์แกนิกทางการเกษตรไม่น้อยกว่า 95% และวัตถุดิบเหล่านั้นต้องไม่มีการปนเปื้อนของสารสังเคราะห์ใดๆ ที่เกิดจากการประยุกต์ทางเทคโนโลยี หรือสารเคมีที่เป็นอันตรายและสามารถสะสมในร่างกายได้อีก 5% ที่เหลือสามารถเป็นการสังเคราะห์ที่ไม่มีอันตราย และได้รับการรับรองว่าสามารถใช้ได้ ประโยชน์ของอาหารออร์แกนิก การรับประทานอาหารออร์แกนิก นอกจากจะช่วยต้านโรคต่างๆ เช่น มะเร็ง ภูมิแพ้ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองแล้ว ยังทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ดีในปริมาณที่สูงกว่าอาหารทั่วไป เนื่องจากมีคุณภาพทางโภชนาการยังคงสมบูรณ์ และมีความสดได้นานกว่าอาหารทั่วไป 3. อาหารเสริม อาหารเสริมหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้รับประทานโดยตรง นอกเหนือจากการรับประทานอาหารหลัก ตามปกติมักจะอยู่ในลักษณะเป็นเม็ด แคปซูล ผง เกล็ด ของเหลว หรือลักษณะอื่น ๆ มีจุดมุ่งหมายสำหรับบุคคลทั่วไปที่มีสุขภาพปกติ มิใช่สำหรับผู้ป่วย เช่น น้ำมันปลาแคปซูล ใยอาหารอัดเม็ด ใยอาหารผงสำหรับชง หรือโรยอาหารเป็นต้น ประโยชน์ของอาหารเสริม ช่วยให้ร่างกายได้รับโภชนาการที่เหมาะสม เนื่องจากทุกคนมีความต้องการที่เหมือนกันคือสุขภาพ สมบูรณ์ปราศจากโรคภัย จึงมีการคิดค้น
แนวคิดนิยมในการใช้อาหารเพื่อสุขภาพ 1. อาหารมังสวิรัติ อาหารมังสวิรัติคือ อาหารจำพวกสัตว์และผลไม้ ซึ่งทำให้ได้รับกากใยในอาหาร อาหารมังสวิรัตินั้นจะไม่มีเนื้อสัตว์เลยแม้แต่เล็กน้อย อาหารที่ผู้ถือมังสวิรัติรับประทานกันส่วนใหญ่จะประกอบด้วย ข้าวและผลิตภัณฑ์จากข้าว หรือผลิตภัณฑ์จากถั่ว เช่น เต้าหู้ หรือเมล็ด เช่น เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน เป็นต้น 2. อาหารเจ อาหารเจ คือ อาหารที่ปรุงโดยปราศจากเนื้อสัตว์ และต้องงดเว้นผักที่มีกลิ่นหอมฉุน 5 ชนิด คือ กระเทียม หลักเดียว หอมทุกชนิด กุ้ยช่าย และใบยาสูบ ผู้ที่เลือกกินอาหารเจที่มีประโยชน์นอกจากจะทำให้สุขภาพดี ยังได้ผลบุญจากการละเว้นสัตว์อีกด้วย 3. อาหารแมคโครไบโอติก เป็นอาหารธรรมชาติที่บางครั้งได้รับการขนานนามว่าเป็นอาหารต้านมะเร็ง และอาหารต้านสารพัดโรค โดยการรับประทานแบบแมคโครไบโอติกนั้น เป็นวิธีสุขภาพทางเลือกที่พาเรากลับไปสู่การใช้ชีวิตที่สมดุล สอดคล้องกับธรรมชาติ หากรับประทานเป็นประจำจะทำให้สุขภาพดีมีความสุขและมีชีวิตที่ยืนยาว 4. อาหารชีวจิต อาหารชีวจิตคืออาหารที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งหรือผ่านการปรุงแต่งน้อยที่สุด จึงทำให้รสชาติของวัตถุดิบที่ใช้ในการทำอาหารยังคงเดิม และคุณค่าทางอาหารยังคงอยู่อย่างครบถ้วน ไม่ก่อให้เกิดสารพิษตกค้างในร่างกาย โดยอาหารชีวจิตจะเน้นอาหารที่มีเส้นใยสูง อย่างธัญพืช ผักและผลไม้ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนและไขมันต่ำ 5. อาหารคลีน หัวใจสำคัญของอาหารคลีนคือ การปรุงให้น้อย เน้นไปที่วัตถุดิบจากธรรมชาติ ไม่ผ่านการแปรรูป อาหารคลีนส่วนใหญ่ถึงมีรสชาติค่อนข้างจืด หากเป็นกะเพราก็จะจืดและเผ็ดน้อยกว่า หากเป็นแกงเขียวหวานก็จะมันน้อยและรสชาติอ่อนกว่าเป็นต้น ด้วยรสชาติจืดจึงทำให้ใครหลายคนที่นิยมอาหารรสจัด หันมากินคลีนได้ไม่มากนัก แต่รู้หรือไม่ว่ารสชาติจืดๆนี้มาพร้อมประโยชน์มากมายที่ดีต่อสุขภาพ 6. อาหารฟังก์ชัน อาหารฟังก์ชันคืออาหารที่ประกอบด้วยสารสำคัญหรือสารออกฤทธิ์ที่ไม่ได้มีเพียงคุณค่าทางโภชนาการพื้นฐานที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ยังมีส่วนช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ ได้ เช่น ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอล เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ฟื้นฟูสภาพร่างกาย